สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ อยู่ตำบลดงละครนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้นะคะโมเมนะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะเราขายเหมานะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่ สองงาน ห้าสิบ ตารางวานะคะ ขายไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะจะแพนกล้องนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ขนาด ยี่สิบสอง ไร่ สองงาน ห้าสิบ ตารางวานะคะ ขายเหมานะคะอยู่ที่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ที่ดินนะคะ หน้ากว้างนะคะ จากด้านนี้นะคะ ที่ติดถนนนะคะ ประมาณ สี่สิบ กว่าเมตรนะคะ แล้วก็อ่าลึกนะคะ ยาวนะคะ ไปถึงต้นไม้ตรงนู้นเลยนะคะ ยี่สิบสอง ไร่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ทำโคกหนองนานะคะ ทำสวนเกษตรนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่ดินสวยๆนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือจะทักมาสอบถามเมย์นะคะ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์เมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ติดถนนนะคะ แล้วก็ตรงด้านนู้นนะคะ ก็ติดถนนเช่นกันนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ